สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์แน่นอนว่าสาวไทยของเรานะครับที่รู้ข่าวกันก็คือติดโควิดทำให้ระบบทีมนะครับ ส่งผลอย่างแน่นอนนะครับที่จะทำให้ระบบทีมของเราไม่ได้เต็มร้อยนะครับแต่มาถึงตอนนี้ก็ต้องขอชื่นชมและอวยยศตัวตบทำคะแนนหลักของเราเลยนะครับจริงๆก็ต้องอวยยศทุกคนนะครับแต่คลิปนี้ก็มาอวยยศตัวตบนะครับไม่ว่าจะเป็นบีมบิ๋มเพียวทุกคนยังมีความเด็ดขาดจริงๆครับซึ่งนี่แหละครับคือกำลังสำคัญไม่ว่าจะเป็นบีมนะครับที่ยังคงฟาดหนักๆทุบหนักมากนะครับบล็อกใหญ่แค่ไหนบล็อกใหญ่มากนะครับแต่บีมก็ยังตีทุบได้รัวๆนะครับในขณะที่บุ๋มบิ๋มวันนี้ท็อปฟอร์มมากทุบหนักมากนะครับตีได้รัวๆตียังไงก็เป็นแต้มนะครับโดยเฉพาะในเซตที่2อย่างที่เราเห็นนะครับ3เมตรทำแต้มได้รัวๆเลยนะครับมาถึงเพียวตอนแรกนะครับหลายคนก็อาจจะคิดว่าอาจจะยังไม่มาหรือเปล่าแต่บอกแล้วนะครับว่ากีฬาวอลเลย์ต้องดูกันยาวๆเพียวมานะครับทุบหนักๆในแต้มสำคัญเพราะฉะนั้นตัวตบทำแต้มของเรายังคงประสิทธิภาพคุณภาพ